คดีของยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ศาลฏีกาพิพากษาแล้วมีทั้งหมด 3 คดีครับ คดีแรกวันที่ 25 สิงหาคม 2560 ศาลฏีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิพากษาจำคุก 5 ปี โดยไม่รอลงอาญาครับ ในคดีปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว และเนื่องจากจำเลยไม่มาฟังคำพิพากษา จึงออกหมายจับเพื่อนำตัวมารับโทษ จนเวลาต่อมาจึงทราบว่านางสาวยิ่งลักษณ์ได้ออกนอกประเทศไปแล้วครับ คดีต่อมาวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ศาลฏีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิพากษายกฟ้องและเพิกถอนหมายจับ ในคดีโอนย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีจากเลขาธิการสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ มาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี โดยมิชอบด้วยกฎหมายครับ โดยศาลชี้ว่าจำเลยไม่ได้มีเจตนาพิเศษที่จะสร้างความเสียหายให้กับนายถวิลและคดีล่าสุดครับคือคดีจัดจ้างโครงการโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทย ไทยแลนด์ 2022 วงเงิน 240 ล้านบาท โดยศาลฏีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เห็นว่าไม่มีเจตนาเอื้อประโยชน์การจัดซื้อจัดจ้างครับ และมีคำพิพากษายกฟ้อง พร้อมกับเพิกถอนหมายจับ แม้2คดีหลังสุดศาลฏีกาจะพิพากษายกฟ้อง แต่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังคงมีโทษจำคุก 5 ปีพร้อมหมายจับที่จะต้องกลับมารับโทษที่ประเทศไทย และยังมีคดีอื่นๆ ที่อยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการปปช.จึงไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ที่จะตัดสินใจกลับบ้านเช่นเดียวกันกับพี่ชาย ชอบคลิปสรุปเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคมชัดลึกครับ